สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดำริศ วิริยกุลครับ
ครับผมและวันนี้เราก็ได้มาสัญจรที่กรมการกงสุลเช่นเคยนะครับ
ครับครับ
ครับ
วันนี้เริ่มที่คุณอ้นก่อนครับ
ครับผมสาระแรกนะครับเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับดร.ชัยยงค์ สัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีนะครับได้เป็นประธานในพิธีมอบสัมฤทธิบัตรแก่นักเรียนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยประจำปี 2555 ของโรงเรียนภาคฤดูร้อนวัด ไทยกรุงวอชิงตันดีซีนะครับโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑาภรณ์สุวรรณเปี่ยมจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมาร่วมพิธีเปิดภาคเรียนด้วยนะครับซึ่งในงานนี้นะครับมีนักเรียนสำเร็จการศึกษา 40 คนและมีครูประภาดาอัศวะ ธีรากุลนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับได้รับรางวัลครูมาตรฐานดีเด่น 3 ปีซ้อนด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็นที่ชื่นชมของผู้ปกครองนะครับแล้วก็ขอความแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับสาระที่2ไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับพระครู วรธรรมพินิจนะครับหรือหลวงพ่อสมพรวรธรรมโมนะครับเจ้าอาวาส วัดธรรมวุตเปอร์ทาวนะครับ เรียกยากหน่อยนะครับได้จัดงานเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,000 ปีพุทธกาลและก็งานวันแม่แห่งชาตินะครับในงานมีผู้ สมัครเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 45 คนด้วยกันเป็นสตรีทั้งหมดนะครับ โดยเข้าร่วมถือบวชศีลจารีแล้วก็ชีพราหมณ์แล้วก็เจ้าอาวาสได้นำปฏิบัติธรรมเองนะครับพร้อมกันนี้มีชาวไทยในประเทศเยอรมนีเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมนะครับได้ไปร่วมงานกันอย่าง มากมายเลยถึง 1,500 คนนะครับตามอินบุญกันในทั่วหน้าเลยแล้วก็ยังได้สนุกสนานกับกิจกรรมในงานด้วยครับ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับช่วงต่อไปพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองสต็อกโฮล์มสวีเดนนะครับตรงนี้ครับขณะมาจุดชมวิวนะครับก็ยังเจอคนไทยซึ่งเป็นแฟนรายการของเรานะครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ
ค่ะ
อ้าวให้ทุกคนแนะนำตัวกันหน่อยชื่ออะไรกันบ้าง
พี่มนต์ค่ะ
พี่มน
พี่สุค่ะ
พี่สุ
พี่นกค่ะ
พี่นกนะครับมาใกล้ๆหน่อยครับทั้ง3ท่านไหนแนะนำหน่อยทำงานอะไรกันบ้างครับ
อยู่โรงพิมพ์ทำโรงพิมพ์ที่เมืองเทียบค่ะ
อ๋อมือลงพิมพ์เหรอฮะอ๋ออ่ะครับ
โรงพิมพ์ค่ะ
พี่สุอะ
ทำอะไรครับพี่
พี่โซ
พี่ทำความสะอาดค่ะ
ทำความสะอาดที่นี่
ค่ะ ทำความสะอาด
ก็ทำบริษัทของโซเด็กโซเกี่ยวกับอาหารนะคะ
อาหาร
อ๋อเกี่ยวกับอาหารนะครับ
แล้วก็ห้องอาหารของ ทั่วๆไปในสต็อกโฮล์มเนี่ยค่ะ
อ๋อ ทั้งสามท่านนี่เป็นพี่น้องกันหรือเป็นเพื่อนกันหรืออะไรกันครับเนี่ย
เป็นเพื่อน
ค่ะเป็นเพื่อนกัน
อ๋อใครอยู่นานที่สุดครับเนี่ย
เป็นเพื่อนทางธรรม
พี่โซ
พี่สุอยู่กี่ปีแล้วครับ
30 ปีค่ะ
โอ้โห เป็นไงบ้างพี่เล่าประสบการณ์หน่อย30 ปีเป็นไงบ้างครับ มีความสุขดี
ก็มีความสุขดีค่ะ
อืมมี
ก็ อยู่ไปอยู่ไปก็เหมือนอย่างกับเป็น บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
บ้านที่สอง
เวลาอยู่นี่แล้วเหงาเหงาคิดทำยังไงครับพี่อยู่ตั้ง30 ปีแล้ว
ก็นั่งธรรมะค่ะ
ปฏิบัติธรรม
ก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
ก็ไปปฏิบัติธรรมด้วย นะครับนี่ทั้งสามท่านหรือเปล่าครับเนี่ยใส่ชุดขาวไปวัดกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย
เรา ใช่ค่ะ
ค่ะไปวัดมาค่ะ
อ๋อคือวันหยุดเรามีเวลาว่างเราก็จะไปทำบุญที่วัด
ใช่ก็เข้าวัดเข้าวัด
ใช่ค่ะ
เองนะครับอ๋อ
ไปนั่งสมาธิถวายภัตตาหารนะคะ
อ๋อปกติแล้วมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนคนไทยที่นี่ไหมครับ
ก็ส่วนมากเราจะเป็นกิจกรรมของวัดนะคะ
เออ
และเป็นแฟนรายการ Thailand Report ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ใช่ค่ะดูทุกวันดูทุกวันเลยค่ะ
ดูทุกวันเลยใช่ไหมครับ ยังไงติดตามต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านร่วมรายการนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
มีคนจำนวนไม่น้อยมักจะเข้าใจว่าเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดไปแล้วนั้นเราไม่สามารถแก้ตัวได้อีกแล้วนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดและทำให้ใครก็ตามที่เคยทำความผิดพลาดนั้นรู้สึกหดหู่สิ้นหวังกับชีวิตแท้ที่จริงนั้นเราสามารถปรับเนื้อปรับตัวได้เสมอจริงอยู่เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้อดีตได้ แต่อดีตนั้นไม่ได้มีไว้ให้เสียใจ อดีตนั้นมีไว้ให้เรียนรู้และก็นำมาปรับปรุงแก้ไขทำปัจจุบันให้ดีขึ้นฉะนั้นใครก็ตามที่เคยผิดพลาดมาในการก่อนเมื่อย้อนกลับมานึกได้ว่าตัวเองเคยผิดไปแล้วเคยพลาดไปแล้วและเรียนรู้จากอดีตสรุปเป็นบทเรียนสำหรับปัจจุบันคนคนนั้นก็ยังตั้งตัวใหม่ได้เสมอฉะนั้นไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่ตั้งตัวตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นคนใหม่
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียนะครับคุณมาริษ เสงี่ยมพงศ์นะครับสวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้ขอคุยกันต่ออีกวันเรื่องเกี่ยวกับชุมชนไทยครับ
ครับผม
ทีนี้ พูดถึง ออสเตรเลีย คนไทยก็มองว่าเป็นตลาดการศึกษาตลาดหนึ่งเหมือนกันนอกจากสหรัฐอเมริกาอังกฤษแคนาดาหรือนิวซีแลนด์ในความรู้สึกของท่านทูตนะครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นตลาดที่สำคัญนะครับ
ครับ
ว่าออสเตรเลียเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็มีความสามารถความรู้ความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการศึกษาที่อยู่ในระดับสูง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่มีนักศึกษาไทยไปเรียนต่อในประเทศออสเตรเลียก็จะเป็นประโยชน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตเรียนนิดหนึ่งว่าผมอยากเห็นนักศึกษาที่ไปเรียนในประเทศออสเตรเลียแล้วเนี่ยอยากจะให้เดินทางกลับมาช่วยกันพัฒนาประเทศโดยเฉพาะยิ่งในออสเตรเลียเนี่ยมีความเชี่ยวชาญผมเรียนไปแล้วว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องด้านการเกษตรไม่ว่าเป็นเรื่องปศุสัตว์
ครับ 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 ครับ
ผมมองว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์ถ้านักศึกษาของไทยไปเรียนแล้วเนี่ยกลับมาช่วย พัฒนาประเทศ
อันนี้ในส่วนของชุมชนไทยที่ไม่ว่าแคนเบอร์ราก็ดีซิดนีย์ก็ดีอะไรเงี้ย รู้สึกมีความเข้มแข็งมากในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ย ในแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางสถานทูตสถานกงสุลเป็นอย่างมากเลย
อย่างดีฮะใช่
อยากจะให้ท่านพูดถึงองค์กรเหล่านี้หน่อย
ก็อย่างเช่นยกตัวอย่าง สมาคมร้านอาหารไทย
ครับ
นะครับก็ได้ทำงานร่วมกับสถานทูตสถานกงสุลมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เราได้มี คืออย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ยว่าชุมชนไทยและสมาคมเหล่านี้
ครับ
ได้เผยแพร่ วัฒนธรรมให้กับคนไทยคนออสเตรเลีย วัฒนธรรมไทยให้คนออสเตรเลียได้อย่างดีนะครับ
ครับ
ผ่านทางด้านของอาหารไทย
ครับ
นะครับทำไมผมถึงเน้นเรื่องทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องของสมาคมร้านอาหารไทย เพราะว่า อาหารไทยเนี่ย เป็นที่ยอมรับ
ครับ
เป็นที่ต้องการ
ร้านอาหารไทยเยอะมากเลย
เยอะมากเยอะมากนะฮะ
ครับ
2,000 กว่าล้าน
ครับ
เมื่อเทียบกับจำนวนประชากร 22 ล้านคน
ครับ
คนออสเตรเลีย 1,000 คนจะมีร้านอาหารไทย 1 ร้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องอย่างที่ผมเรียนแล้ว ผมขอบคุณชุมชนไทยแล้วก็สมาคมร้านอาหารไทยที่ช่วยกันโปรโมทประเทศไทยนะครับณขณะนี้อย่าง จากตัวเลขที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยร้านอาหารไทยมีชื่อเสียงมาก
ครับ
แล้วก็เป็นที่ต้องการ
ครับ
คนออสเตรเลียรู้จักอาหารไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังร่วมมือกับชุมชนไทยแล้วก็ร้านอาหารไทย แล้วก็สถานกงสุลใหญ่เนี่ยก็คือว่า เราจะพยายามโปรโมทให้อาหารไทย เป็นเมนูหนึ่ง เป็นเมนูประจำบ้าน
ครับ
ที่คนออสเตรเลียนสามารถปรุงเองได้
ครับ
แล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยติดอยู่ที่ริมฝีปาก แล้วก็อาหารไทยเนี่ยเข้าถึงจิตใจของคนออสเตรเลียนอย่างจริง ผมเปรียบอย่างนี้นะครับว่าเมื่อคนออสเตรเลียนท่านหนึ่งเดินกลับบ้านก็ถามภรรยาว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรทานภรรยาก็จะบอกว่าวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมีมัสมั่นไก่
ครับ ครับ
คือทำให้อาหารไทยเนี่ยเป็นเมนูประจำบ้านของคนออสเตรเลียน
ครับ
อันนี้ก็คือความหวังที่ผมอยาก
ครับ นี่คือเรื่องอาหารแต่เรื่องกอล์ฟกีฬาก็เหมือนกันสมาคมกอล์ฟที่ก็
สมาคมกอล์ฟนี่ก็
จัด จับจัดกอล์ฟมาเผยแพร่กอล์ฟเชื่อมความสัมพันธ์ในออสเตรเลียก็ดีแล้วก็มา ตีกอล์ฟในเมืองไทยด้วยอะไร
ใช่ใช่
มีทุกปีเลย
นัก มีทุกปีแล้วก็ มีการจัด แข่งขันกอล์ฟทั่วประเทศนะครับโดยสถานทูตเนี่ยเป็นเนี่ยวันประมาณวันที่
ครับ
2 กันยาเนี่ยเราก็จะมีการแข่งขันกอล์ฟในหมู่คนไทยโดยสถานทูตเป็นผู้จัดจะไปเล่นกันที่แคนเบราก็จะมีชมรมกอล์ฟทั้งซิดนีย์ทั้ง
ครับ
เมลเบิร์นแล้วก็ตาม เมืองต่างๆเนี่ยนะฮะที่สามารถเดินทางไปได้ไปเล่นกัน แล้วก็เราก็จะจัดการสังสรรค์เพื่อที่จะ มาคุยกันว่าเราจะสามารถช่วยกันโปรโมทนะครับช่วยกันเผยแพร่ภาพลักษณ์ของประเทศไทยต่อไปอย่างไร
ครับนี่นอกเหนือจากสมาคมไทยสมาคมชมรมต่างๆเกี่ยวกับนาฏศิลป์ซึ่งได้ทำหน้าที่เผยแพร่วัฒนธรรม และนาฏศิลป์ไทยอยู่แล้ว
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างสถานทูตสถานกงสุล
อย่างดียิ่งถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วก็ชุมชนไทยในออสเตรเลียครับอันนี้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวของ
ครับ
คนไทยในออสเตรเลียยังมีอีกเยอะครับซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณท่านทูตนะครับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รา ออสเตรเลียนะครับคุณมาริส เสงี่ยมพงษ์วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับ
ครับปฏิทินแรกครับเริ่มที่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับคณะสื่อมวลชนไทยที่เข้าอบรมหลักสูตรเสริมสร้างความรู้เรื่องการเป็นประชาคมอาเซียนของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับเข้าเยี่ยมชมกิจการบริษัท
เริ่มคุณอ้นก่อน
CP ลาวจำกัดโดยมีนายทำนองพลทองมากรองกรรมการผู้จัดการต้อนรับที่บ้านภูคำเมืองชัยธานีนครเวียงจันทร์ครับ
ครับประเด็นที่2ไปที่ประเทศเบลเยียมนะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซลส์นะครับจัดงานเทศกาลวัฒนธรรมไทยประจำปีนะครับ
ครับ
ร่วมกับการบินไทยที่เมือง ปลาสจูมงสต็อกเกลนะครับเขตโวโลเวนะครับแซง ปีแอร์นะครับกรุงบรัสเซลส์นะครับในวันที่ 9 กันยายนนี้ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกามีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยออกบูธร้านอาหารไทยและขนมไทยและผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยครับ
ครับโอ้อาหารไทยก็ไปทั่วโลกอีกแล้วครับคุณอมฤตครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอให้นะครับก็ส่งมาได้ที่
ครับ
thaioverseas1@gmail.com ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วย วันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง
ครับ
Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับเวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน